สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเกรท วรินทรเผยโมเมนต์แวะมาบอกรักแม่ที่ร้านทองพร้อมแคปชั่นอ่านแล้วลั่นหลายคนกำลังจับตามองความสัมพันธ์ของพระเอกคู่จิ้นเกรท วรินทรและเก้าสุภัสราซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ทั้งคู่ถูกโยงข่าวเมาส์ว่าเป็นนางเอกเพิ่งเลิกกับแฟนควงพระเอกคู่จิ้นไปเที่ยวอยุธยาแถมประเด็นดังกล่าวยังถูกขยี้แรงเมื่อชาวเน็ตได้ไปขุดคลิปของหนุ่มเกรทเคยให้สัมภาษณ์ว่าสเปคสาวที่ชอบคือแบบเก้าสุภัสรา นอกจากนี้ในระยะหลังยังมักเห็นโมเมนต์ที่ทั้งคู่มักแซวกันผ่านทาง ไอ จี อีกทั้งหนุ่มเกรทก็ยังโดนเพื่อนๆในแก๊งคนดีที่ไหนคอยแซวตลอดล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆฮากันอีกครั้งกับภาพที่ยืนอยู่ด้านหลังคุณแม่ในร้านทองสายตาแอบสอดส่องเล็กๆพร้อมระบุแคปชั่นว่าแวะบอกรักแม่สักนิดนึงแฮชแท็กรหัสเซฟอะไรครับแถมเมื่อเลื่อนมาดูอีกรูปงานนี้สายตายิ่งดูพิรุธสุดๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ